ทำให้เห็นกันสดๆเลยครับ อืม การทำ สดๆเลยนะครับ ขายดีมาก ขายดีมากนะครับ พนักงาน ทำกันเห็นๆเลยนะ เห็นกันสดๆ Yamazaki นะครับ คนชอบกินมากเนาะ ขนมปังที่แบบว่าอบใหม่ร้อนๆตลอด ดูตู้ความเป็นฝ้า มีหลายรสชาติให้เลือกนะครับ แล้วก็ตอนนี้คนก็คือแน่นเต็มร้านเลย ที่สาขาซีคอนสแควร์ เดี๋ยวไปดูขนมปังข้างในกันว่า มีอะไรน่ากินบ้าง สวัสดีครับ อยู่กันที่ Yamazaki นะครับ โอ้โห ขนมปังขายดีมากเลย อันนี้สาขา ซีคอนสแควร์ เดี๋ยวไปดูกัน แล้วคนต่อคิวเยอะมาก ขนมปังอบล้อมอบใหม่ตลอดเวลาเลยครับ ไปดูกัน เต็มเต็มเลยค่ะ ไม่อั้นเลยจ้ะ ขอไปลง YouTube นิดนึงนะคะ ขายดีมากๆเลย อันนี้ขนมปังไส้กรอกเนาะ
ไส้กรอกไก่ค่ะ
โอ้โห เตาต่อเตาจ้ะ ข้างในนี่คือร้อนๆเลยจ้ะ อันนี้เป็นวอฟเฟิลนะครับ เดี๋ยวไปดูไปตามเขาดูนี่ ดูคน ดูคนนะครับมาต่อคิวเหมือนแจกเลยจ้ะ ไม่ได้แจกนะจ๊ะ อันนี้ ขายจ้ะ แต่ว่า อร่อย มาใหม่อีกแล้ว มาใหม่อีกแล้ว ไปดูเขาเติมกัน โอ้โห ถั่วแระนะครับ ตัวนี้
แต่ได้ญี่ปุ่นใหม่ๆร้อนๆเลยค่ะ
เขาบอกถั่วแระนึกถึงตลกทุกที <laughs> ขนมปังถั่วแระนะครับ ตัวนี้
ลองคีบอัน
พี่ โอ้โห คุณพี่ เต็มเต็มเลยเนาะ น่ากินมากครับ เดี๋ยวแบ่งกันกิน คนเต็มเลยค่ะร้าน เหมือนแจกยังไงไม่รู้ มาดูกันนะครับ มีอะไรบ้าง ขายดีทุกตัว คอสโอ้ น่ากินมาก ตัวนี้เป็น เชฟปันลิตมิลคอกมูดแฮมชีส นะครับ ใครชอบกินตัวไหนเพื่อนๆบอกมาเลยนะ โมชิโมชิชีส นี่เราเมื่อกี้เราซื้อตัวชีสไปแล้วแหละ แล้วก็มีมัลติชีสบอลนี่ นะครับ ขนมปังอังกฤษบอล แบบนี้นะครับ มีเป็นโดนัทนะครับ ไส้กรอกเมื่อกี้ นี่ตัวนี้น่ากินมาก เมื่อกี้ซื้อไปแล้ว กระเทียมชีสนะครับ แต่ตอนนี้ถั่วแระนี่ที่บอกเมื่อกี้ ส่วนนี้เป็นหัวหอมชีสครับนะครับ น่ากินทุกอย่าง ขนมปังแบบเป็นปอนๆแบบนี้ด้วยนะ แต่ก็หั่นครึ่งได้แล้วก็ให้เขา เขาเรียกว่าแบ่งได้ ขนมปังคงลูกเกดมีหมดเลย Yamazaki เราซื้อมาสองชิ้นด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นขนมปังกระเทียมกับชีสหัวหอม ขออนุญาตนะครับเพื่อนๆ เราขออนุญาตมาชิมในรถนะ พอดีว่าเราอยากกินแต่ว่ายังไม่ถึงบ้านอ่ะ เราหิวมาก ก็เลยที่ซื้อมาเมื่อกี้ Yamazaki นะครับ นี่เลย ตัวนี้เป็นขนมปังนะครับ ปังชีส Yamazaki นะครับ ชีสแบบว่าเยิ้มๆเลยเพื่อน อย่างนี้ นี่มันเริ่มแห้งแล้วนะ เราไอ้นี่ แต่ลองชิมดูเนาะอืม ตัวนี้สี่สิบบาท อืม อร่อยครับ มีความหอมของชีส แล้วก็ขนมปังนุ่มนะ กรอบนอกนุ่มใน อืม อืม ชีสเยิ้มๆเลยเพื่อน ดูที่ปาก เราซื้อมาสองชิ้นนะครับ อีกอันนึงเป็นหอมกระเทียม อืม เป็นต้นเป็นหัวหอมกระเทียมเป็นออนเนียนนะครับ ตัวนี้ให้ดูตัวนี้ด้วย ตัวหนึ่ง นี่ เป็นหัวหอมกระเทียม เขาก็เป็นแบบนี้ อุ้ย หอมครับ ตัวนี้ ก็มีความนิ่มๆนะ ข้างในน่าจะเป็นหอม อืม ต้นหอม อืม อร่อย ตัวนี้นิ่มครับ ไม่กรอบนะ แต่ว่าเน้นนิ่ม เป็นเนี่ยต้นเป็นหัวหอมแบบนี้เลย อือหือ อืม เขาทำดีอ่ะ อร่อยครับ อันนี้ประมาณสามสิบกว่าบาทครับ เขาทำดีนะครับ Yamazaki อืม อร่อยครับ อืม ลองไปซื้อทานนะครับ ที่ Yamazaki ทุกสาขาเลยนะ แล้วก็บางที่เขาก็เปลี่ยนชื่อนะ รู้สึกว่าเขาเปลี่ยนชื่อเป็นเซนแอนโดเซนแอนโดหรือเซนแอนโรนี่แหละ ของ Yamazaki เหมือนกันนะครับ วันนี้ก็บ๊ายบายไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องอายุน้อยร้อยโล channel ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ